รู้กันหรือไม่ว่าพระพุทธเจ้านั้นสามารถมีอายุขัยได้ยาวนานถึง สี่หมื่น ปี พระพุทธเจ้านั้นสามารถมีอายุได้ยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี หรือ หนึ่งพัน ปี ที่เรารู้กันที่เราเรียนในพุทธประวัติมา เราก็จะรู้จักพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบ พรรษา หรือว่า แปดสิบ ปี ท่านก็ปรินิพพานหรือว่าตายละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เอ๊ะ มีหรือพระพุทธเจ้าที่อายุถึง สี่หมื่น ปีจะเป็นไปได้ไหมนะ ใช่หรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้มีแค่พระองค์เดียวองค์ปัจจุบันคือพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นตั้งแต่มีมานั้นมากกว่าล้าน ล้านล้าน สิบล้าน ร้อยล้านองค์ นับ นับไม่ถ้วน ตั้งแต่กำเนิดจักรวาลหรือว่ากำเนิดโลกกำเนิดสิ่งต่างๆขึ้นมา
Okay.
มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น แล้วก็ ปรินิพพานไป เกิดขึ้นเกิดใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้อยู่เสมอ จนนับไม่ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้มีแค่สององค์ สามองค์ สิบองค์ ร้อยองค์ มีเยอะมากเหมือนดังกับเม็ดทรายที่ทะเลเลย ซึ่งมีเยอะมาก ซึ่งพระพุทธเจ้าที่เราจะมาพูดถึงในวิดีโอคลิปนี้มีกันทั้งหมด ห้า พระองค์ ซึ่งมาจากภัทรกัปปัจจุบัน เอ๊ะ ภัทรกัปคืออะไร ภัทระหมายถึง ดี งามประเสริฐ
Okay.
มงคล เจริญ ส่วนคำว่ากัปนั้นหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่เกิดขึ้นจนถึงแตกดับสลายไป ฉะนั้นภัทรกัปจึงหมายถึงช่วงเวลาที่ดีงามที่เกิดขึ้นมาแล้วก็จนสิ้นสุดลง ซึ่งในภัทรกัปนี้เป็นช่วงเวลาที่จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติหรือว่าเกิดขึ้นในโลกนั้นทั้งหมด ห้า พระองค์ด้วยกัน ที่เรารู้จักดีอยู่แล้ว นั่นคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็คือพระสมณโคดม แต่พระพุทธเจ้าอีกสี่องค์ล่ะคือใคร เราจะมาบอกให้กับท่านผู้ชมได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าอีกสี่พระองค์นั้นคือใคร รวมถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันด้วย เราจะมาดูกันว่าพระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์นั้นมีอายุได้ยาวนานถึงกี่ปี และก็มีพระลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ มาเริ่มที่พระพุทธเจ้าองค์แรก ของภัทรกัปนี้ที่ลงมาอุบัติบังเกิดในโลกแห่งนี้ นั่นก็คือพระกกุสันทะพระพุทธเจ้า พระองค์นั้นได้เกิดในวรรณพราหมณ์ พระกกุสันทะพระพุทธเจ้านั้นได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาถึง สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ทำให้ท่านนั้นสามารถมีอายุขัยได้ยืนยาวนานถึง สี่หมื่น ปีด้วยกัน และพระองค์ทรงมีพระสรีระหรือว่าส่วนสูงที่ สี่สิบ ศอก หรือ ยี่สิบ เมตร หนึ่งศอกจะเท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตร สองศอกก็จะเท่ากับ หนึ่ง เมตรนั่นเอง และก่อนที่พระองค์จะสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้นั้น พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญทุกกิริยาในชาติสุดท้ายเป็นเวลา สิบ เดือนด้วยกัน และจึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และพระองค์ทรงมีพุทธรังสีที่แผ่ซ่านออกไปจากรอบพระวรกายของพระองค์ สามารถแผ่ยาวไกลไปถึง สิบ โยชน์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ไกลแค่ไหนก็ลองคิดดูนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ต่อมาก็คือพระพุทธเจ้าโกนาคมนะที่ได้มาอุบัติในภัทรกัปนี้ พระองค์ก็ทรงเกิดในวรรณพราหมณ์เช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าทำไมเกิดในวรรณพราหมณ์หรือไม่ก็วรรณกษัตริย์เท่านั้น ถูกต้องแล้วครับ ผู้ที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านั้นจะเกิดในวรรณะที่สูงที่สุดในยุคและเวลาของช่วงนั้นๆ
Okay.
ซึ่งวรรณพราหมณ์และวรรณกษัตริย์ถือว่าเป็นวรรณะที่สูงสุด วรรณะที่ผู้คนยอมรับและเคารพนับถือ ฉะนั้นผู้ที่จะมาเกิดและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจึงจะต้องเกิดในวรรณะที่สูงเท่านั้น ซึ่งวรรณพราหมณ์และวรรณกษัตริย์ถือว่าเป็นวรรณะที่สูงในยุคสมัยของเมื่อก่อนนั่นเอง พระโกนาคมนะพระพุทธเจ้าก็ได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆไว้ถึง สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์เท่ากับพระกกุสันทะ พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ทำให้พระองค์นั้นมีอายุไข ยืนยาวได้มากถึง สามหมื่น พรรษา หรือ สามหมื่น ปี และพระองค์นั้นทรงมีพระสรีระสูงถึง สามสิบ ศอก หรือสูง สิบห้า เมตรนั่นเอง และก่อนที่พระโกนาคมนะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญทุกกิริยาเป็นเวลาหนึ่งเดือนด้วยกัน และพระองค์ทรงสามารถแผ่พุทธรังสีออกจากพระวรกายนั้นไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือสามารถ ให้แสงนี้เปล่งประกายไปมากแค่ไหนไกลแค่ไหนก็ได้นั่นเอง ต่อมาก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สามที่ลงมาเกิดในภัทรกัปนี้ นั่นก็คือพระกัสสปะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้าก็เกิดในวรรณะ ของตระกูลพราหมณ์เช่นเดียวกัน และพระองค์ก็ได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้ารูปก่อนๆไว้มากถึง สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้พระกัสสปะพระพุทธเจ้ามีอายุขัยได้ยืนยาวถึง
Okay.
สองหมื่น ปีด้วยกัน หรือ สองหมื่น พรรษา พระองค์นั้นมีสรีระที่สูงถึง ยี่สิบ ศอก หรือ สิบ เมตรด้วยกัน และก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงออกบำเพ็ญทุกกิริยาเป็นเวลาทั้งสิ้น เจ็ด วันด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมากรวดเร็ว คือใช้เวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ ก็สามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เลย และองค์ต่อมานั่นก็คือ พระสมณโคดม พระพุทธเจ้า ก็คือรูปที่สี่ คือองค์ปัจจุบันในยุคของเรานี้ที่เราทรงเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติ เรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนา เรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน พระวินัยต่างๆ ก็มาจากพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน นั่นก็คือพระสมณโคดมพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพระองค์นั้นทรงเกิดในวรรณะของกษัตริย์ ซึ่งเป็นวรรณะตระกูลที่สูงสุด ในช่วงเวลาสมัยพุทธกาล พระสมณโคดมพระพุทธเจ้านั้นได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้ารูปก่อนๆไว้ จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ พระองค์ ซึ่งเมื่อเทียบกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆนั้นที่ได้สร้างพระบารมีมากับพระพุทธเจ้าไว้เป็นจำนวนมากมายหลายหมื่นพระองค์ แต่พระสมณโคดมได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าไว้เพียง ยี่สิบสี่ พระองค์ ทำให้พระองค์นั้นมีอายุไข แปดสิบ พรรษาหรือว่า แปดสิบ ปี พระองค์ก็ปรินิพพานหรือว่าลาลับจากโลกนี้ไปนั่นเอง
Okay.
ทำให้พระองค์นั้นมีอายุที่สั้นหรือว่าไม่ยืนยาวเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ พระองค์นั้นมีพระสรีระสูงที่ สี่ ศอกหรือว่า สอง เมตรโดยประมาณ ซึ่งก็จะตรงกับสรีระของคนเราในยุคปัจจุบันที่จะสูงเมตรกว่าหรือว่าสูง สอง เมตร อย่างชาวต่างชาติที่สูง สอง เมตร ก็จะประมาณนี้จะไม่สูง สาม เมตร สี่ เมตร มากไปกว่านั้น ก็จะมาตรฐานก็คือ หนึ่ง เมตรขึ้นไปจนถึง สอง เมตร และพระองค์นั้นสามารถแผ่พุทธรังสีออกจากพระวรกายของพระองค์ได้ข้างละ หนึ่ง วาเป็นปกติของพระองค์ ซึ่งก็จะไม่ได้กว้างมากหรือว่าเยอะยาวไกลมากเหมือนพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ก่อนหน้านี้ และรูปสุดท้ายนั่นก็คือรูปที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าที่จะมาอุบัติในโลกนี้ ในอนาคตหลังจากครบ ห้าพัน ปีของยุคสมัย ของพระสมณโคดมแล้ว ก็จะถือกำเนิดยุคของพระศรีอริยเมตไตร
Okay.
ซึ่งพระศรีอริยเมตไตรก็จะได้ลงมาถือกำเนิดใน ชนชั้นวรรณะของตระกูลพราหมณ์ ในอนาคต พระองค์ได้สร้างพระบารมีกับพระพุทธเจ้าเอาไว้มากถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันยี่สิบเก้า พระองค์ด้วยกัน ถือว่าเยอะมากที่สุดมากกว่าพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ ซึ่งหมายถึงพระองค์จะมีอายุยาวนานถึง แปดหมื่น พรรษา หรือว่า แปดหมื่น ปี ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากที่สุดนั่นก็เพราะว่าพระองค์ทรงทำบารมีสร้างไว้กับพระพุทธเจ้ามาจำนวนมากมายเป็นแสนแสนพระองค์
Okay.
และพระศรีอริยเมตไตรก็ทรงมีพระสรีระล่างสูง แปดสิบ ศอก หรือ สี่สิบ เมตรด้วยกัน เทียบกับความสูงของตึกดูว่าจะสูงมากเพียงใด เราคงจะนึกถึงคนยักษ์ในเรื่องของการ์ตูนไททัน ซึ่ง นั่นแหละสูงมาก และก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้พระองค์ก็ทรงออกบำเพ็ญทุกกิริยาเป็นเวลาทั้งสิ้น เจ็ดวัน
Okay.
แล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด และพุทธรังสีของพระองค์ที่จะสามารถแผ่ออกไปได้นั้น ยังกำหนดไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ทั้งห้าพระองค์ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ แล้วก็ที่กำลังรอถือกำเนิดในอนาคตในเวลาอันไกลแสนไกลที่จะมาถึง แต่ละพระองค์ก็มีสรีระที่แตกต่างกันไป มีอายุขัยที่ยืนยาว มากน้อยที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพระบารมีที่แต่ละพระองค์นั้นได้กระทำไว้กับพระพุทธเจ้าในอดีตก่อนๆว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ ก็จะส่งผลให้กับชาติที่เป็นพระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายนั้น สามารถมีบารมีและ พลานุภาพได้มากตามจำนวนบารมีที่ได้บำเพ็ญมานั่นเอง และอายุขัยของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็มีมากน้อยแตกต่างกันไปสั้นยาวตามแต่ ยุคตามแต่สมัยตามแต่พระบารมีของพระองค์ แต่ละพระองค์ที่ได้บำเพ็ญมา ก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งนั้นจริงหรือว่าไม่จริง แต่จะลองยกตัวอย่างให้ดูว่า อย่างเช่นอายุของมนุษย์เราหรือว่าของสัตว์ที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันนั้น ก็มีอายุขัยที่แตกต่างกันไป เช่นแมงชีปะขาวสามารถมีอายุได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ
Okay.
หนึ่งถึงสอง วันก็ตายแล้ว หรือว่าเป็นพวกแมลงวันหรือว่าผึ้งงานที่สามารถมีอายุได้ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็จะต้องตายไป หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ตัวของเรานั่นก็คือหมาแมวที่สามารถมีอายุได้ถึง สิบถึงสิบห้า ปีก็จะต้องตายจากไปนั่นเอง หรืออาจจะเป็นสัตว์ใหญ่อย่างช้างก็มีอายุโดยเฉลี่ยที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ ปีก็จะต้องหมดอายุขัยตายไป และมนุษย์เราเองก็มีอายุขัยโดยประมาณที่ หนึ่งร้อย ปีในยุคปัจจุบัน หรือสัตว์ที่มีอายุยาวนานนั่นก็คือเต่าที่สามารถมีอายุได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ปีกว่าจะถึงอายุขัยที่มันจะต้องตายลงไป นี่ก็คือความแตกต่างของอายุของคนของสัตว์ แต่ละยุคแต่ละช่วงแต่ละเวลาซึ่งจะมีแตกต่างมากน้อยกันออกไป ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดมันเองได้
Okay.
มันเป็นไปตามวัฏจักรของธรรมชาติ สุดท้ายแล้วในภัทรกัปนี้เป็นภัทรกัปที่ดีงามและเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าดีมากที่สุดที่มีพระพุทธเจ้าจักอุบัติขึ้นถึงห้าพระองค์ด้วยกัน ซึ่งบางกัปนั้นก็จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเพียงหนึ่งองค์หรือสองพระองค์แตกต่างกันไป หรือในบางภัทรกัปก็จะไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเลยก็มี ซึ่งกัปนั้นก็จะกลายเป็นสุญญกัปโลกที่ว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งอาจจะถือได้ว่าเป็นยุคมืดกันเลยก็ว่าได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เจริญพร